รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย แตงโมไหมจ๊ะแตงโมแตงโมสดๆเลยนะจ๊ะจากน้องมีมี่เองจ้าเพิ่งเก็บมาจากสวนเองนะจ๊ะยี่สิบบาทจ้า มาได้เลยนะจ๊ะมีมี่ร้านซูชิจ้ายี่สิบบาท
แตงโมกี่บาทครับ
ยี่สิบบาทจ้า
งั้นเอาลูกที่มันเย็นๆนะครับ
รอสักครู่นะคะยี่สิบบาทจ้าใจเย็นมาเลยจ้า
นี่ครับยี่สิบบาท
ขอบคุณจ้าวันหลังมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ผมไปแล้วครับ
เออแตงโมร้านมีมี่หวานกรอบอร่อยมากเลยแถมยังแบบหวานด้วยวันหลังต้องไปอุดหนุนใหม่ละเอ้าคุณไม่ซื้อแตงโมเหรอคะ
เอ๊ะ เสียงคุ้นๆนะ หรือว่าจะเป็นเสียงน้องมีมี่ ต้องวนวิ่งกลับแล้ว
เอ้าคุณวิ่งวนกลับมาเหรอคะ
ใช่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องมีมี่เมื่อกี้เอง ขอแตงโมลูกนึงนะ แต่ขอคุยอะไรนิดนึงนะ แต่ค่อยคุยพรุ่งนี้กันแล้วกัน ว่าแต่ลูกที่ฉันซื้อเนี่ยกี่บาทเนาะ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
ยี่สิบบาทจ้า
นี่ครับยี่สิบบาท
ขอบคุณจ้า
ยังผมขอไปวิ่งต่อแล้วนะครับ โอ้ยบ้าขอโทษที
อุ้ยอาชอบเขาจังเลยอุ้ยเดี๋ยวเขารู้อุ้ยรีบวิ่งก่อนรีบวิ่งก่อน
เสียงอะไรครับเมื่อกี้
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ
เห็นได้ยินเสียงแบบชาวเขาชาวเขาอ่ะ ผมชื่อคุณนะ งั้นผมไปก่อนนะครับ
เอาอะไรจ้าคนสวย
เอาแตงโมค่ะ กี่บาทคะ
ยี่สิบบาทจ้า
นี่ค่ะ ยี่สิบบาท
ขอบคุณจ้าคนสวย อ้าวคุณพลวันนี้มาซื้อแตงโมเหรอจ้าเอาลูกไหนจ้า
แตงโมรูปหัวใจมีไหมครับ
ไม่มีจ้า เอาหัวใจของแม่ค้าไหมคะ
อุ๊ย เจอแบบนี้เขินเลยครับ